รีวิวที่นอน Zcoopy Sleep ค่ะทุกคน ได้ฤกษ์ซื้อที่นอนใหม่ค่ะทุกคนหลังจากที่ทำงานเหนื่อยกันมาทั้งวันก็อยากนอนสบายๆบ้างเนาะ
และรุ่นที่แอนซื้อมาเป็นรุ่น Oceana Supreme ค่ะ
เป็นที่นอนยางพาราแท้ Pocket Spring รุ่นใหม่ล่าสุดหนา สิบ นิ้ว มาในกล่องแบบสุญญากาศขนย้ายสบายเข้าที่แคบได้คุณภาพโรงแรม
ได้
ห้า ดาว ในงบราคา ห้าพัน ลืมที่นอนเก่าที่นอนแล้วปวดหลังไปเลย ซึ่งรุ่นนี้เขามีจุดเด่นอยู่ สี่ ชั้น Euro Top เป็นผ้าคลุมลายคลื่น
ชั้น
นุ่มสบายไม่ระคายเคืองผิว ชั้น Memory Foam ช่วยรับรองส่วนหลังให้ไม่ปวดหลังยางพาราแท้ปลอดภัยไร้สารอันตรายและชั้น
ชั้น และ
Pocket Spring ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนได้อย่างไร้ที่บอกเลยว่าพอลองนอนแล้วมันนุ่มมาก
ติ ซึ่งที่นอนนี้ผ่านมาตรฐานระดับ ไอ เอส พี เอ เลยนะทุกคน
ซึ่งมันคือมาตรฐานที่โรงแรม ห้า ดาวเขามีกัน
ให้สัมผัสที่นุ่มสบายจริงๆทุกคน
ลดอาการปวดหลังและช่วยลดแรงสั่นสะเทือนได้จริง
ราคาไม่แรงด้วยนะ
และทางแบรนด์ยังมีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สิบเดือน
มีบริการยกที่นอนเก่าออกให้
บริการจัดส่งสินค้าฟรีทั่วประเทศ
และรับประกันสินค้า สิบ ปีเลยนะทุกคน Zcoopy Sleep ความสบายแบบโรงแรมหรูสู่บ้านคุณ